สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Fool นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ นะแบบกระทันหันได้ด้วย หรือใครบางคนอาจจะทำงานไปด้วยนะคะพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะนะสี่ดาบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะ อยู่ในช่วงของการรอคอยรอจังหวะรอเวลานะคะ นะสี่ดาบนะคะ รวมทั้งสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ กล้ามเนื้อนะคะนะปวดเมื่อยนะคะนะถอนฟันอุดฟันนะคะ ปวดฟันนะคะ ผ่าฟันนะคะขูดหินปูนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะคะไม้เท้าการงานมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงนะคะ ใครที่ทำประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะนะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะ เรียกว่ามีการแข่งขันกันนะคะ กับคู่แข่งนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ รวมทีมรวมกลุ่มนะคะ หรือว่า เป็นลูกจ้างประจำนะคะ ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือแม้กระทั่งกับลูกค้านะคะ กับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะ ห้ามไม้เท้านะคะ มีโอกาสมีปากเสียง มีโอกาสเขาเรียกว่าการขัดแย้งได้นะคะนะสามไม้เท้านะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงาน หรือใครที่ทำงาน บางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะยังแจมตลาดได้อยู่นะคะ แต่การเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ นะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ บางคนหมดไปกับกิเลสนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะน่าจะ เรียกว่ายังอยากจะชิวๆสบายๆไม่ยึดติดนะคะนะจะไม่ยึดมั่นอะไรกับใครนะคะ ใครเข้ามาคุยก็คุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ยังไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ ต้องเสี่ยงเลขแปลกๆนะคะ The Fool นะคะ พวกนี้นะคะ ต้องเสี่ยงเลขแปลกๆ เลขเรียงเรียงเลขเบิ้ลพวกนี้นะคะนะมีโอกาสมีโชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข 0453 นะคะ 0453 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ หนึ่งดาบ ในช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ นะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะความอดทนนะคะนะอยากจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะความรู้สึกนะคะแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะหนึ่งดาบเรียกว่าชัยชนะนะคะความสำเร็จนะคะอยากเริ่มต้นงานใหม่นะคะ นะอยากทำธุรกิจใหม่ๆหรือต่อยอดธุรกิจบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากเพิ่มงานหรือว่ากำลังคิดอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะบางคนก็ทำได้นะคะนะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะบางคนอาจจะเป็นนักพูดนะคะนะนักวิชาการนะคะนะก็เรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือใครที่อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะก็ สามารถทำได้นะคะ นะมีความสามารถนะคะการเงินได้เข้ามาอยู่ตลอดนะคะคนวันจันทร์เรียกว่าเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะโลกออนไลน์เน้นและสดหน่อยนะคะก็จะยิ่งดีนะคะ นะเพราะคุณเป็นคนช่างพูดนะคะช่างเจรจานะคะนะคำพูดมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ นะงานทางด้านบริการนะคะงานที่ต้องใช้ความสามารถคุณทำได้นะคะ นะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะด้านของความรักนะคะนะบางคนอาจจะกำลัง คิดกำลังปรึกษากำลังคุยถึงการวางแผนนะคะงานแต่งงานได้ด้วยนะคะนะ The Lovers 2ถ้วยนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าความรักที่ จะได้รับข่าวดีนะคะนะการบางคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานของคนอื่นก็ได้งานเลี้ยงงานฉลองนะคะนะงานเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้ด้วยนะคะ นะส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะมีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข2116นะคะ2116นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะการงานนะคะนะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะได้เริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่ๆน้องๆหนูๆนะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะจากด้านการเรียนการศึกษาหรือบางคนอาจจะเพิ่งจะกำลังเริ่มนะคะที่จะ เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาได้ด้วยนะคะ The Tower นะคะนะมี Tower เข้ามานะคะจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องอย่าใจร้อนนะคะนะจะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ นะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ Tower นะคะ บางคนมี plan อยู่แล้วนะคะนะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ทำให้เราต้องตกอกตกใจได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจุดหักเหด้านของการงานนะคะบางคนมีงานเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ออกจากงานเดิมๆได้ด้วยนะคะแต่ถ้าออกมาคุณก็ได้ งานใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของเจ้าชายไม้เท้านะคะนะ The Death นะคะ The Death นะคะ Tower นะคะในช่วงนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนต้องระวังนะคะอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่เราก็ต้องระวังนะคะบางคนมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยนะคะคนไม่สบายนะคะหรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลได้ด้วยนะคะ นะมีโอกาสได้ไปทำบุญลงศพนะคะก็ได้นะคะ Strength นะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะนะในช่วงนี้นะคะมีภาระหลายหลายอย่างเข้ามาให้คนวันอังคารต้องรับผิดชอบนะคะนะมันอยู่ที่ความรับผิดชอบของเราหมดเลยนะคะนะแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่เกินความสามารถนะคะ Strength นะคะเรียกว่าถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท ก่อสร้างนะคะนะการทุบการขุดการเจาะแพทย์หมอพยาบาลนะคะ <coughs> คนขายประกันนะคะนะงานทางด้านประเภทมูลนิธินะคะงานทางด้าน การเสียสละพวกนี้นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ นะเรียกว่างานเยอะหรือว่า ความรับผิดชอบมากมายนะคะนะอาจจะได้งานโครงการใหญ่ๆนะคะชิ้นใหญ่ๆนะคะก็ได้ด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะนะก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะที่จะต้องมีรายจ่ายนะคะนะนุ่นพังนี่พังนุ่นเสียนี่เสียนะคะนะบางคนก็เขาเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะนะรวมทั้งปัญหาสุขภาพนะคะก็ต้องระวังนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดมีโอกาสกินยาหาหมอได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะความรักของคนโสดนะคะนะบางคนนะคะเป็นคนแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะน่าจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินมากกว่านะคะส่วนทางด้านของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตนะคะมาเสี่ยงส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0638นะคะ0638นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้าง คนวันพุธ7ดาบ คนวันพุธนะคะในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะมีความเครียดนะคะ นักเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ นะมีบางคนนะคะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะนอกระบบก็ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสหยิบยืมนะคะทางการเงินนะคะจากหนี้นอกระบบได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะนะมี7ดาบ นะคะขึ้นมานะคะนะก็ให้ระวังนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะนะถ้าทางด้านของการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะกินแรงเราเอาเปรียบเราได้ด้วยนะคะ นะมีดวงเดินทางนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนบางคนอาจจะมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนนะคะของตัวเองก็ได้ด้วยพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับตื่นเช้านอนดึกนะคะนะต้องดูแลสุขภาพ นะคะวิงเวียนศีรษะปวดหัวไมเกรนมึนๆงงๆได้ด้วยนะคะ นะมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการเงินกังวลใจเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ นะแฮงแมนนะคะบางคนอาจจะต้องนำของเก็บของเก่ามาแปลเปลี่ยนเป็นการเงินนะคะเอามาจำนองจำนำได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะอยู่ในช่วงของการ เขาเรียกว่า ต้องหยิบต้องยืมหรือว่าจำนองจำนำสิ่งของในบ้านได้ด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือไปร่วมงานศพของใครนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะสุขภาพโอ้โหคนวันพุธในช่วงนี้นะคะมีแต่ความเครียดนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะพักผ่อนน้อยนอนไม่หลับนะคะหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทกังวลใจนะคะไปก่อนใครที่ว่างงานตกงานในช่วงนี้นะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานมีโอกาสใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสออกงานมีโอกาสย้ายงานนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะหมอดูนะคะคนขายประกันนะคะนัก การทุบการขุดการเจาะนะคะงานทางด้านประเภทมูลนิธินะคะงานทางด้านประเภท พวกนี้นะคะงานเยอะนะคะทำงานติดดึกดึกดื่นดื่นนะคะความรับผิดชอบมากนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายการเงินนะคะนะก็ต้อง เรียกว่าอยู่ในช่วงของการมีแต่รายจ่ายนะคะนู่นฟังนี่ฟังนู่นเสียนี่เสียนะคะ นะรายจ่ายรออยู่เต็มไปหมดนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ต้อง ระวังนะคะนะการพักผ่อนน้อยนะคะปวดหลังนะคะ ลำไส้นะคะนะแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์นะคะ เจ็บคอนะคะมีเสมหะพวกนี้เราต้องเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพนะคะมีเวลาก็ตรวจเช็คสุขภาพบ้างหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดก็ได้นะคะนะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพได้ด้วยรวมทั้งใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลของใครได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักบางคู่นะคะอยู่กันคนละที่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะมีบางคนนะคะปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางสิ่งบางอย่างบางคนนะคะปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินนะคะนะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าบางคนมีปากเสียงมีโอกาสถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่านะคะสำหรับบางคู่ถ้าใครที่ไม่ได้มีเหตุการณ์ยังไม่มีเหตุการณ์นะคะจูงมือกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงความรักให้กับตัวเรานะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะในช่วงนี้นะคะบางคนยังคิดถึงอดีตยังคิดถึงคนรักเก่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะนะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข7829นะคะ7829นะคะ คนวันพฤหัสนะคะคิงดาบนะคะ นะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะนะกำลังบางคนกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะนะหรือจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จถึกอึดอดทนนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะนะราชาดาบนะคะนะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะสิ่งต่างๆนะคะนะราชาดาบเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความสามารถนะคะปกป้องคนในบ้านปกป้องคนในครอบครัวได้ดีนะคะความรับผิดชอบมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยนะคะนะเจ็ดถ้วยนะคะมีความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะมีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ The Tower นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะบางคนตัดสินใจอยากออกงานอยากย้ายงานนะคะอยากออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากออกมาทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ นะเขาเรียกว่าจุดหักเหได้ด้วยนะคะนะรวมทั้งมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดหรือเปล่าหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะไปเยี่ยมคนป่วยนะคะหรือไปงานศพของใครก็ได้บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะ10ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ นะในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ นะบางคนมีโอกาส ต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะนะหรืออาจจะอยู่ในช่วงของโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียบางคนหน้าต่างบ้านนะคะหลังคานะคะนะพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการซ่อมแซมได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ นะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะแต่คุณก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าช่างเลือกนะคนโสดนะคะนะไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครนะคะนะเรียกว่าตรวจเช็คนะคะนะถ้าไม่ถูกใจก็ ราชาดาบนะคะก็เรียกว่ายังไงอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะสกรีนนะคะสกรีนเป็นอย่างดีนะคะนะถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็ไม่เอาด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขจากความขวัญนะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0760นะคะ0760นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ Temperance มีดวงเดินทางนะคะคนวันศุกร์นะคะชีพจรลงเท้านะคะนะหรือใครบางคนนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะนะมีถ้าทางด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะคนวันศุกร์ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะโลกออนไลน์เน้นและสดหน่อยนะคะก็จะยิ่งดีนะคะด้านของการเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาราชินีเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่จากผู้หญิงผิวขาวบางนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือใครบางคนนะคะนะอาจจะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะด้านของการงานนะคะมีความมั่นคงดีนะคะ นะใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะนะเรียกว่า ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ สเตรนนะคะผู้หญิงที่เก่งผู้หญิงที่ถึกอึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะ นะงานหนักงานเหนื่อยคนวันศุกร์ไม่กลัวนะคะนะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างนะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะก็ได้นะคะด้านของ ความรักนะคะ คุณผู้หญิงอาจจะค่อนข้างจะข่มคนรักนะคะค่อนข้างจะแข็งแข็งนะคะนะก็ลดลงมานะคะยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดนะคะบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ นะอยู่คนเดียวได้นะคะนะแต่บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะหมายเลข4008นะคะ4008นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะราชินีไม้เท้าการงานนะคะนะมีความขยันนะคะเรียกว่ามีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะตั้งแต่เช้านะคะนะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะมีความมั่นคงดีหรือใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะความสำเร็จนะคะสี่ไม้เท้าราชินีไม้เท้านะคะงานเยอะงานมากใช้เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะชัยชนะนะคะนะมีความมั่นคงนะคะ5ดาบนะคะ5ดาบในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนบางคนอาจจะมีอีโก้นะคะหรือเรียกว่าความดื้อนะคะนะความคิดเห็นที่ไม่ฟังคนอื่นนะคะนะคิดเองเออเองคนถ้าตัดสินใจอะไรแล้วนะคะต้องแบบนั้นต้องแบบนี้นะคะเราก็ต้องเขาเรียกว่าอย่าเอาความคิดของตัวเองคนเดียวนะคะก็ฟังคนอื่นบ้างนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะต้องระวังเพื่อนร่วมงานนะคะเราอาจจะ ทำอะไรไม่ตกอกตกใจนะคะเพื่อนร่วมงานได้ด้วยนะคะถ้ามีเหตุการณ์ ที่จะต้องขัดแย้งเกิดขึ้นเราก็ต้องเงียบนะคะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ5เหรียญมีดวงเสียเงินก้อนนะคะในช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะเรียกว่ารายจ่ายที่รออยู่นะคะบางคนก็จ่ายเป็นก้อนได้ด้วยนะคะหรือรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนมีโอกาสซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่อยู่นะคะซ่อมแซมที่อาศัยได้ด้วยนะคะ นะการเงินมีรายจ่ายแต่คุณก็หาเงินเก่งนะคะนะหาเก่งใช้เก่งนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกนะคะ โชคลาภวันนี้นะคะโชคลาภจะได้จากน้ำพักน้ำแรงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไม่โดดเด่นนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่24มีเลข0455นะคะ0455นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ